สวัสดีครับ พบกับ Arsenal Thailand เวอร์ชันยูโร 2020 กันอีกหนึ่งวันครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วกับ football ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2020 นะครับ เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศกันแล้วครับ อังกฤษจะเปิดเวมบลีย์นะครับบ้านของตัวเองพบกับทางด้านของอิตาลีนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่เรียกว่าเป็นคู่ที่ว่าคู่ใหญ่คู่สำคัญคู่หนึ่งในวงการ football ระดับชาติเลยนะครับ โดยที่ก่อนจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ ดูบอลอัปเดตผลรวดเร็วทันใจ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อังกฤษนะครับเรียกว่าเป็นการเข้าชิงชนะเลิศ football รายการทัวร์นาเมนต์ใหญ่เป็นครั้งแรกรอบ 55 ปี หลังจากที่พวกเขาได้แชมป์โลกในปี 1966 นะครับ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยเล่นที่เวมบลีย์เหมือนกันนะครับ แต่เวมบลีย์เวอร์ชันเก่าก่อนจะทุบมาเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เรียกว่าเกมนั้นชนะเยอรมันตะวันตกไป ขณะที่ทางอิตาลีเนี่ยนี่คือการเข้าชิงชนะเลิศครั้งแรกในรอบ 9 ปี หลังจากที่พวกเขาได้แชมป์พวกเขาได้เข้าชิงชนะเลิศในเกมยูโร 2012 นะครับ เกมนั้นแพ้สเปนไปนะครับ เป็นแค่รองแชมป์ไปนะเรียกว่าเป็นทั้ง 2 ทีมเนี่ยห่างหายการเข้าชิงชนะเลิศรายการใหญ่มาพอสมควรโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยครึ่งศตวรรษเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้ใครจะสมหวังและใครจะต้องเป็นผู้ผิดหวังอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ มาดูความพร้อมของทีมก่อนเลยครับ สิงโตคำรามครับทีมชาติอังกฤษนะครับไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเลยครับพร้อมลงสนามทุกคนเลยนะครับนายทวารเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตันนะครับกองหลัง 4 คนครับคู่กลางจอห์นสโตนนะครับยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายแบ็กซ้ายเป็นลุคชอครับส่วนแบ็กขวาน่าจะเป็นทางด้านของคายวอลเกอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ลงจริงๆในเกมนี้นะครับคู่กลาง 2 คนครับดีแคนไรท์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดยืนคู่กับปีโลแห่งยอร์กเชียร์ครับคาลวินฟิลิปนะครับยืนคู่กันโดยที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลอาจจะลงเล่นในเกมนี้แต่ว่าน่าจะเป็นแค่สำรองไปก่อนนะครับขณะที่ทางด้านในส่วนของตัวรุกครับ2คนจาก 4 ผู้เล่นนะครับ2คนที่ตัวจริงนั่นคือแฮร์รี่เคนครับกองหน้าจากสเปอร์แล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้ลงแน่นอนนะครับที่เหลืออีก2ตำแหน่งต้องลุ้นกันหมดเลยครับทั้งบูคาโยซาก้าเมสันเมาส์แจ็คกรีลิชแล้วก็จานาซันโชรวมกระทั่งมาคัสแรชฟอร์ดมีลุ้นทั้งหมดในทั้งหมดของคนสุดท้ายของพื้นที่เกมรุกของอังกฤษนะครับขณะที่ทางด้านอัสซูรี่ครับทีมชาติอิตาลีนะครับเลโอนาร์โดสปินาโซล่าครับแบ็คของโรม่านะครับอันนี้พักยาวเรียบร้อยน่าจะมี 6 เดือนด้วยกันสำหรับสปินาโซล่านะครับขณะที่อีกคนหนึ่งที่ต้องรอเช็คความพร้อมคืออเล็กซานโดรฟอเรนซี่นี่ก็โรม่าเหมือนครับอันนี้ก็มีการบาดเจ็บรอเช็คความพร้อมอีกทีหนึ่งแล้วกันนอกนั้นมีปัญหาครับจารุจิดอนนารุม่าในทวารคนใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงลงตัวจริงแน่นอนนะครับแล้วก็คู่กลางครับกองหลังเป็นเลโอนาร์โดบูนุชชีและโจโจคิเรนี่สองคนนี้จากยูเวนตุสนะครับขณะที่ทางแบ็กซ้ายครับเอเมอร์สันพาเมรี่แล้วก็แบ็กขวาเป็นโจนี่เดโรเรนโซนะครับคู่กลางเรียบร้อยนะครับในส่วนของกองกลาง 3 คนนะครับใช้ทางด้านของตัวมาโกเวรติครับนิโคโลบาเลล่าจอร์จินโยนะครับโดยที่มีมานูเอลโลคาเตลลี่มีโอกาสเป็นตัวสอดแทรกในเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนแนวรุกครับเหมือนกับอังกฤษเลยนะครับมี 2 คนที่ตัวจริงแน่คือลอเรนโซอินเซนเย่แล้วก็ทางด้านของชิโรอิมโมบิเล่ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งที่ว่างอยู่นั้นต้องไปดูว่าจะเลือกใครระหว่างเฟเดริโกเคียซ่าคนที่ยิงประตูในรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมากับโดเมนิโกเบราดีครับว่าใครจะลงตัวจริงในเกมนี้ซึ่งมันชินี่จะเลือกใครเดี๋ยวต้องติดตามกันดูนะครับ ในความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับต้องบอกว่าอังกฤษเนี่ยบรรยากาศมาแน่ครับเล่นในเวมบลีย์ของตัวเองครับครั้งแรกในรอบ 55 ปีที่เข้าชิงรายการใหญ่ครับเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถือความได้เปรียบชัดเจนครับผลงานอังกฤษนี่ที่ผ่านมาในตั้งแต่ต้นทัวร์นาเมนต์จนถึงวันสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่ามีเกมประทับใจบ้างแล้วก็มีทั้งเกมไม่ประทับใจบ้างนะแต่สุดท้ายพวกเขาก็ลากถึงรอบนี้ได้ส่วนอิตาลีเนี่ยต้องบอกว่าเกมล่าสุดเสียฟอร์มไปหน่อยนะครับในเกมช่วงต่อเวลากับสเปนอันนั้นดูเกมรับค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ถ้ามองในภาพรวมแล้วอิตาลีปีนี้น่าประทับใจมากในทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งทุกเกมเลยนะครับในส่วนของอิตาลีมองเกมนี้ครับผมเชื่อว่าอังกฤษเนี่ยได้ใจเรื่องของอารมณ์ร่วมแน่นอนการเข้าชิงครั้งแรกนะครับน่าจะมีบรรยากาศที่สุดๆเลยล่ะเกมนี้นะครับเรียกว่าสแตนเต็มทุกที่นั่งนะครับไม่ว่าจะมีกี่หมื่นที่นั่งก็เต็มทุกที่นั่งนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าอังกฤษไม่ตื่นตระหนกไปเองเนี่ยพวกเขาได้ลุ้นแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะคล้ายกับรอบรองชนะเลิศของทั้งสองเกมทั้งสองทีมเลยคือมันจะเป็นเกมที่ค่อนข้างตึงเครียดแล้วก็จะเล่นกันด้วยความระมัดระวังตัวทั้งคู่เลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมากๆที่จะจบด้วยการต่อเวลานะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดให้มองรู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ถ้ามองในแง่ของ90 นาทีเนี่ยผมเชื่อว่าจะจบที่เสมอกันแต่ถ้าเกิดมองในแง่ของ110 นาทีผมเชื่อว่าอังกฤษอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยการชนะกัน1ประตูนะผมมองอย่างนี้นะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้หมดครับเกมรอบชิงชนะเลิศอาจจะมีทั้งแบบ90 นาทีชนะไปเลยหรือว่าจุดโทษไปเลยก็ได้แต่ถ้ามองในมุมของผมผมเชื่อว่า90 นาทีไม่มีผู้ชนะนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันใน120 นาทีว่าใครจะมีความที่เด็ดที่ขาดมากกว่ากันนะครับเกมนี้ผมเชื่อว่าอังกฤษได้แชมป์ยูโรนะครับก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับก็นี่คือทั้งหมดของบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ football ยูโร 2020 ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ติดตามในส่วนของคลิปของเรามาตลอดนะครับมีเรื่องบทวิเคราะห์ของเรามาตลอดนะครับหากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยที่นี้ด้วยครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งที่ต้องลืมไม่ได้เลยขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับดูบอลอัปเดตผลรวดเร็วทันใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับการเป็นผู้สนับสนุนที่ดีมาโดยตลอด1เดือนที่ผ่านมานะครับวันนี้ไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็ขอให้ดูมันให้สนุกกับ football ชิงแชมป์ชาติยุโรปยูโร 2010 วันสุดท้ายกันแล้วครับอังกฤษหรืออิตาลีจะได้แชมป์รายการนี้ไปติดตามมาได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ